เบนซ์ เรซซิ่ง เผยที่มีชีวิตอยู่เพราะลูกบอกถ้าไม่มีลูกจบชีวิตตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้ว เรียกได้ว่าหลายคนติดตามข่าวกันตลอดเลยก็ว่าได้สำหรับหนุ่มเบนซ์ เรซซิ่ง ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ แต่พอออกมาก็มีหลายคนต่างว่าเจ้าตันนั้นใช้เส้นสายจนหลุดออกมาได้ โดยล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซ่บโชว์หลายประเด็นเช่นกัน แต่ประเด็นที่คนให้การจับตามมองคือเรื่องที่เจ้าตัวบอกว่า เจ้าตัวนั้นมีชีวิตอยู่ต่อเพราะเรื่องลูกโดยมีช่วงหนึ่งพิธีกรรายการได้ถามคุณแม่ของหนุ่มเบนว่า แม่เคยรู้ไหมว่าเบนอยากฆ่าตัวตายแม่สุพรเพ็ญไม่เคยเลยค่ะเพราะเวลาแม่ไปเยี่ยมเราก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆนะเราสู้ไปด้วยกัน ถ้าลูกไม่สู้แล้วแม่จะสู้ยังไง เบนเวลามาเยี่ยมก็ร้องไห้กันทุกครั้งอะไรทำให้เราไม่ทำแบบนั้นเบนมันเป็นสิ่งเดียวเลยที่ทำให้ผมมีกำลังใจจะอยู่ต่อคือลูก ผมคิดว่าผมต้องสู้เพื่อออกมาหาลูกให้ได้ถ้าวันนั้นไม่มีลูกผมน่าจะตายในเรือนจำไปแล้ว เพราะผมทำใจไม่ได้